ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ BITEC BTV รายการโทรทัศน์ออนไลน์ ที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวกิจกรรมอันน่าสนใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC ให้คุณได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาทาง BITEC BTV แห่งนี้ สำหรับ BITEC BTV ตอนนี้เราพาคุณมาพบกับงาน Intermach 2012 และ Subcon Thailand 2012 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC งานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยบริษัท UBM Asia ประเทศไทยจำกัด โดยผนึกกำลังกับหน่วยงานพัฒนาการเชื่อมโยงอุตสาหกรรม BUILD สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI Intermach 2012 เป็นงานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลและอุตสาหกรรมรับช่วงผลิต เพื่อการจัดซื้อชิ้นส่วนภาคอุตสาหกรรม จัดระหว่างวันที่ 17-20 พฤษภาคม 2555 งานในครั้งนี้มีเครื่องจักรจากบริษัทชั้นนำจาก 35 ประเทศทั่วโลกกว่า 3,500 รายการที่เข้าร่วมงานและเปิดตัวครั้งแรกใน Asia เพื่อขานรับกับผู้ผลิตที่เริ่มมองหาเครื่องจักรระบบอัตโนมัติ เพื่อลดการใช้แรงงาน และเพิ่มศักยภาพในการผลิตให้มีคุณภาพ และมีความแม่นยำยิ่งขึ้น Subcon Thailand 2012 จัดระหว่างวันที่ 17-19 พฤษภาคม 2555 เปิดเวทีให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยได้แสดงศักยภาพ และสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงธุรกิจกับผู้ประกอบการ และผู้ซื้อชิ้นส่วนชั้นนำจาก 15 ประเทศทั้งนี้ทางสำนักงาน BOI ในต่างประเทศได้แก่ ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีใต้ เยอรมนี จีน ได้นำนักลงทุนจากต่างประเทศแบบเป็นหมู่คณะ เข้ามาเพื่อเจรจาธุรกิจกับผู้ผลิตชิ้นส่วนภายในงาน คาดว่าจะสามารถจับคู่เจรจาธุรกิจได้ไม่น้อยกว่า 3,000 คู่ เม็ดเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 6,000 ล้านอย่างแน่นอน พร้อมกันนี้งาน Intermach 2012 และ Subcon Thailand 2012 ได้มีการจัดงานสัมมนาหัวข้อที่เกี่ยวข้องรวม 100 สัมมนา เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ที่จะเอื้อประโยชน์และสร้างโอกาสในการเพิ่มขีดการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการให้ทัดเทียมกับนานาชาติ งานดังกล่าวนอกจากจะเป็นการสร้างโอกาสในการเจรจาธุรกิจแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ใน 3 ปีข้างหน้า และนี่คือภาพบรรยากาศของงาน Intermach 2012 และ Subcon Thailand 2012 ที่ BITEC BTV เก็บมาฝากคุณผู้ชม อย่าพลาดติดตามทุกความเคลื่อนไหวของกิจกรรมดีๆของเรากับ BITEC BTV ได้ที่นี่ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ